ลวกจิ้มเนื้อขาลายครับมื้อนี้พี่น้อง ลวกจิ้มเนื้อขาลายครับผม ปรุงแจ่วก่อนพี่น้อง ปรุงน้ำพริกป่นใส่ลงไป ใส่เลย พริกป่นหอมๆ ข้าวคั่วหอมๆ ใส่ลงไป ดีขมๆ ดีขวดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย ขมๆ เนี่ย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา โอ้ น้ำเพียหลายอยู่เลยพี่น้อง ต้องเติมพริก ต้องเติมพริกป่น เติมพริกป่นนี่ครับ โอ้โห เติมข้าวคั่วลงไป ปาด เบิ่งถ้วยแจ่วนี่แหละพี่น้อง หอมซอยไว้ ใส่ลงไปเลย โอเคพี่น้อง ไป แต่เราไปลวกเนื้อขาลายครับผม น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อย นี่ครับผม น้ำจิ้มขมๆ ครับผม น้ำจิ้มขมๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม หม้อเดือดแล้วครับผม เนื้อขาลายใส่ลงไปเลย ลวกเอาเด้อพี่น้อง ลวกเอา ลวกเอา สะดุ้งเอา สะดุ้งเอา สะดุ้งน้ำร้อน พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว ปิดแก๊สเลย เอา พอแล้วพี่น้อง ตักขึ้น เนี่ย สะดุ้งน้ำร้อน สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวปู สะออนอิสานครับผม มา มาพี่น้องมา เนื้อขาลายสะดุ้งน้ำฮ้อนครับผม ลวกน้ำฮ้อน เนื้อขาลายสะดุ้งน้ำฮ้อน ลองเบิ่งพี่น้อง ผมบ่ลวกโดนนะพี่น้อง มันจะบ่สะดุ้ง มันจะหยาบ เพราะว่า นะ ชิมมือ อื้อหือ ถั่วเจียวไหม อ่อนซ้อนวะ นี่ก็เจ้าซอยให้ ตอนนี้ครับ โอ้ย พี่น้อง ตัวขาวๆ นี่จะหยาบเด้อพี่น้อง เขาบ่ได้ออกให้ แต่เขาต้องเอาออกก็ได้ ขาวๆ มันจะออกหยาบนิดจักหน่อย จังเลยพี่น้องเนี่ย ขาลายมันสิบ่หยาบพี่น้อง คนเนี่ยซื้อหลาย ถ้าไปบ่ทันเนี่ยเบิด โอ้ คำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บางร้านเขาจะเอาขาวๆออกให้ ร้านนี้บ่เอาออกให้ครับผม เขาซอยเลย จังจัง แซ่บ กรอบ คันไปถึงงัวน้อยแฮงกรอบกว่านี้พี่น้อง ลวกจิ้ม กรอบดี เป็นหยังบ่าวปูค่อยเลือกไอ้ขาลายพี่น้อง เพราะว่าขาลายนี่มันบ่หยาบ ลวกพอสะดุ้ง บ่ต้องลวกสุกแฮง คือทำไปแจ่วฮ้อนนะพี่น้องนะ คือลวกแจ่วฮ้อนนะ ฟินเลยล่ะ อันนี้ขาวๆ จะหยาบเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่แล่ออกให้ครับผม บางร้านเพิ่นแล่ออกให้เด้อ สุดเท่านั้นพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกลับไปกินขั่วหนูบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้จะได้เมือบ้านแล้วครับผม กลับไปกินขั่วหนูบ้านเฮา หอมปากหอมคอเนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผมที่เข้ามารับชมบ่าวปูสะออนอิสานเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวปูก็พาพี่น้องมากินข้าวแลงกับลวกจิ้ม ลวกจิ้มขาลายครับพี่น้อง ลวกสะดุ้ง สะดุ้งน้ำร้อนแล้วก็เอาลงขึ้นมา จิ้มแจ่วขมนะครับ เดี๋ยวก็ได้เมือบ้านแล้วพี่น้อง กลับไปหาพ่อหาแม่เนาะ ไปเติม ไปตาม ไปชาร์จแบตอยู่บ้านครับผม ไปหาพ่อหาแม่ ไปเติมพลังค่อยกลับมาสู้ใหม่พี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮา อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง ก็ย้อนเงินที่เฮาต้องได้พลัดพรากจากถิ่นเฮามานะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดติดตามบ่าวปูสะออนอิสานนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมเด้อพี่น้อง จะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปในครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ